เรายืนยันเราต้องการระบบ2ใบแบบ MMP แต่วันนี้มติกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นระบบคู่ขนานครับ400 ร้อยคำนวณแยกกันสสปฏิริษีเป็นเหมือนของแถมเหมือนเดิมการคำนวณก็อาจจะคลาดเคลื่อนเหมือนเดิมแต่เราก็ยังยืนยันเสนอข้อสงวนแปรยติไว้
สสควรจะ1คนต่อประชากรเท่าไหร่ก็มาคำนวณว่าถ้า400เขตเนี่ยมันก็ทำให้เขตเล็กลงสสก็ดูแลชาวบ้านได้ใกล้เคียงแต่ว่าถ้ามันเขตใหญ่ขึ้นสสหนึ่งก็ต้องดูประชาชนมากขึ้นเขตมากขึ้นการทุนทรัพย์น้อยนี่ไปในเขตเล็กพื้นที่แคบมันก็ไปได้ไปทั่วไปถึงแต่ยิ่งเขตใหญ่ออกไปเท่าไหร่นี่คนมีเงินยิ่งได้เปรียบคนไม่มีตังค์เนี่ยแค่น้ำค่าน้ำมันรถมันก็ไปไม่ทั่วแล้วแต่ถ้าเขตเล็กลงนี่มีน้ำมันรถเท่านี้ก็จนนี่มันก็ไปทั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าถ้ามันเขตเล็กลงโอกาสของคนไม่มีตังค์โอกาสของพรรคเล็กเขาก็ไม่เสียเปรียบพรรคใหญ่มาก
แต่กรณีการพิจารณาฉบับนี้นะครับกฎหมายฉบับนี้พยายามตีความให้เกินเลยเหมือนกับว่าเอาร่างของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประธานโทษครับพรรคพลังประชารัฐพรรค เพื่อไทยเอามาใส่ให้ได้ทั้งที่ถูกตีตกไปแล้วในวาระที่1และ2พรรค ก็พิจารณาแบบค่อนข้างจะเอื้ออาทรต่อกัน และเป็นมิตรต่อกันอย่างไม่เคยมีมาก่อน
คนที่มักกล่าวหาว่าพวกเราอยากได้บัตร2ใบเนี่ยเพื่อที่จะชนะเพื่อเอาเปรียบคนอื่นโอ้ใบเดียวเราก็ชนะมากด้วยขอความเป็นธรรมด้วยถ้ามันเป็นระบบการเลือกตั้งที่เรายอมรับร่วมกันถ้าเราแพ้ในกติกาที่เรายอมรับเราไม่มีอะไรจะต้องเสียใจเพราะนั้นนี่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคิดว่าเราจะชนะเราจะแพ้นี่ผมว่าอยู่ที่ความศรัทธาของประชาชนแล้วความศรัทธานี่เราคิดว่าสร้างสมกันด้วยระยะเวลาไม่ใช่ทำวันใดวันหนึ่งด้วยก็มั่นใจอย่างนั้น